กุ้มถึงครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
FC ลุงเวชมื้อนี้มาเป็นนายพรานตึงแห
ตึกแหกินก้อยปลา
กินก้อยปลา
มึงสิได้บ่ ประมาณก็สิได้
ครับผม ยากับมานำ
มึงถึงกับมานำ
ต่างมา บรรยากาศ ปะเดี๋ยวเข้าไปเมืองเพิ่น ทอดแหกับบรรยากาศ ท่ามบ่
ตาม
ท่ามห่วย
งามนี่เขา ปังก็เจ้า
เขาหน้าปังเขาเจ้าพี่น้อง
งาม
เขาหน้าปังเขาเจ้า
มันลมลงมาบ่ได้ดอก
อ่ะเดี๋ยวตะหน่อยไทยเพราะว่า
มันสิลงเจ้าเนาะ
อากาศมันก็หนาวเดี๋ยวให้ลุงเวทFC จัดการผู้เดียว
บาทแรกก่อน โยนปุ่มก่อน
เงื่อนปุ่ม บาทแรกแค่มาพี่น้อง
แรกแค่นั้น
หากินข้าวปลามื้อนี้ หลังจากกลับมาจากระยอง
ที่ว่าบ่ออกบ่ได้ตึก
มื้ออื่นตะหน่อย
บ่ได้ตึกแหโดนไหม
มื้ออื่นตะหน่อยจังสิขึ้นไปยโส มื้อนี้มากินก้อยปลาก่อน
บ่ได้ตึกแหโดนจักสิออกบ่ออกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้
บ้านแหพานอยู่พี่น้อง สมกับเป็น
พวน
นายพราน
ตะเวน
ใหญ่อยู่บ่อยากลงน้ำเนี่ยมันหนาว
<laughs> ตะเวนสู้ๆ <laughs> หลานเพิ่นแซวตะเวนสู้ๆเพิ่นว่า
เพิ่นว่าอยากลงน้ำเพิ่นหนาวเสร็จแล้วเพิ่นว่า อ่ะ บาทแรกแค่มันได้บักหอยจักหน่วยบ่เนาะ
โอ้เต้นแล้ว
พวนป่าเต้นอยู่วะ
โอ้ น้องพิมพ์ว่าสู้ๆไงเวทสู้ๆว่าซั่นล่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกินกันมื้อนี้ ได้ก้อย ได้ปลาขาวเฮาก็สิมาก้อยแล้วก็สิมาต้ม ว่าซั่นตั่วปลาบ่ทันได้อยู่คิดโครงการก่อนแล้ว โอ้ห่าวเลยพี่น้อง อากาศมันก็หนาวพี่น้อง อันนี้มันเป็นของ หลวงไหมพี่น้อง ถ้า ผู้ใดสิมาหาอยากหากินก็มาหาได้ตามธรรมชาติ มันบ่แม่นนาเขาเจ้า กับบรรยากาศ เขาเจ้าก็หน้าเขาเจ้าก็เฮ็ดหน้าปัง หน้าปัง โอ้ได้บักหอยดีตัวนี้
เออได้อยู่
โอ้ ปลากระแยงมาขึ้นมา ลงบ่ได้เด้ลม
ลงนำเนี่ย มันลง
ปลาขาวปลากระแง่ง
หอยพร้อม
บักหอยพร้อม นี่แหละหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาพี่น้อง
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆได้เทียละ โตสองตัวก็ ปลายัง
ปลากระแยง
ปลากระแยงปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง บักหอยนี่ หลายครับ บักหอยนี่เนาะบักหอยจูบบักหอย อันนี้ไหม
เชอรี่หน่อย
เชออ๋อเชอรี่น้อยบ่ นี่ปลากระตูบ่ใหญ่ดอก
ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ซ้ำนี่ก้อยแซ่บต้มแซ่บ
ผมก็เจ้าไป กัดดังกับมีทั้งหมดว่าจะไปน้ำก็เจ้า
ก็จะไปกัดด่างกับไทยบ้านเดียวกันนี่แหละ
มันหอยจูบบ่หนูดู
เก็บเอาสิล่ะ
นั่นละปลาตัวน้อยๆละ
หอยจูบตัวไงตัว
ปลากระแยง ต้มแซ่บแซ่บ ต้มใส่บักขามเนาะเฮามีบักขามบ่ล่ะ
คือบ่สู มีมาอยู่
นกมันบ่กินเบิดเนาะ บ่กินเบิดเนาะ
นี่ปลาที่ก้อยแซ่บ ปลาสอย
ปลาสอยเห็นป่ะก้อยแซ่บโอ
ปลาสอยก้อยแซ่บ้
ย นี่
ลาบกับแซ่บลาบขมๆลาบเหนียวคือปลาตอง
ก็ค่อย ไปเรื่อยๆพี่น้อง เขายังบ่ทันพอตัวใหญ่
หางูมาใส่
ยายก็มานำ
ก็บ่อยากเกี่ยวมาอัน
ฮะ
ขอหยา
ก็ยาไปหยัง ตาเขาเจ้าฉีดยา ยังคิดฮอด คุ้ยเพิ่นอยู่ได้อยู่นี่มาก่อหญ้าไปให้คุ้ยอีก ไปเขาห่มแม่ ไปเขาห่มไปเขาห่ม
ไป
ไปเรื่อยๆพี่น้อง
เรื่อยๆ
ครับผม แต่ไหนลงน้ำไม่ได้หรอก มันหนาว บรรยากาศ ท้องทุ่งนาปัง โอ้บักม่วงบ่เกิดเว้ย โอ้บักม่วงมีอยู่ มีอยู่ แต่มันหน่วยน้อย
มีหน่วยใหญ่บ่
มวยเขาเจ้าม่วงเขาเจ้า
เจ้าคอยกินในตัวของหน่วยใหญ่
บาทสองบาทสอง โอ้ปานแหแตกดีขนาดวะ ว่าธรรมดาตัวนี่ FC ลุงเวทนี่ บัตรสอง
บ่ต่ำเลยวะ
ฮะ
ลูกนั้นมากินเมื่อต้องไหว
มาหอยนั่นบ่
แม่น
โอ้ได้อยู่
ตัวหนึง
ได้ตัวหนึงบ่ เทละตัวสองตัว เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง
มันป่าบ่ได้ไร
อืม
ตึกบ่หมานคือลุงใด ลุงใดบ่จังเจ้าของหนอง
เตี้ย ว่านเราก็ได้ตัวใหญ่ๆนี่เนาะ พอได้ก้อยพอได้ ต้มพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนน้ำขึ้นนี่ได้ขี่เรือพู้นแหล้ว ตึกเอา กับวิถีชีวิต
เดี๋ยวเราตัดกับปิดไว้ก็ได้
ที่ชีวิตบ้านๆเฮาพี่น้อง
ตัดไปจังไดจังทาย
การหาอยู่หากิน แบบบ้านๆเฮาเนาะ เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อน
ค่อยเมืองไปเรื่อยๆก่อน ครับผม เขาเจ้าไปไล่ด่างหมดเนาะ
คุณก็จะไปฟังก่อน กระดัง
ดูเว้ยว่านแหนี่มักจะว่านแหพี่น้อง ออกสู่บาท
เสี้ยนเนาะ
เสี้ยน เสี้ยนหาปลาพี่น้อง
จับแหมา2 ปีหรอก
บ่ได้จับแหมา2 ปี
ข้าจะขึ้นแล้วก็ถามหลาย
ข้าจะเป็นลิงหลายพี่น้องไปขึ้นมะขามอยู่โคราชพุ่นอยู่เขาใหญ่พุ่นเด้นี่บ่ธรรมดาเด้นี่ ก็ เอาของไพ่ลงไปลอยน้ำนำ เดี๋ยวต่อไปพาเก็บบรรยากาศ ให้มึง เขาหน้าปังให้เจ้า เขาเจ้าก็สูบใส่เขา น้ำก็บ่เลิกดอกเพียง เอิกเพียงข้อนี่แหละพี่น้อง
ไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง
ยังรถขายโอ่ง
รถไถโอ่งบาทมันหมานบาทมันได้ก็ได้
บาทเป็นหมานก็ได้พี่น้องบาทบ่หมานก็บ่ได้
ผู้เดียว ที่ก็เจ้าเป็นหมู่ เจ้าตึกเป็นหมู่ก็เจ้าได้อยู่แล้ว
เฮ้อเขาเจ้าบ่แม่นบ่เนี่ย <laughs> เออเขาเจ้าบ่แม่นบ่เนี่ย ไล่เอาเลยติ
ไปก็เจ้าก็บ่บาหรอกแต่ว่าจะเป็นเรื่อง อะไรมันเข้ามาเก่ามันกับปลา
อืม
หลายคน
โอ้เต้นออกก็มี
รอดเนี่ย
อืมหมานบ่
โอ้ปลาตัวน้อยก็เหีย
หลุด <laughs> หลุดจ่อย เราวานแหออกขนาดพี่น้อง สาซ้ำสิก้อยสิต้มนี่โอ้ย ค่าเดียวพี่น้อง นี่แหละวิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮา หาอยากหากิน <coughs> ปลาก็อยู่ในหนอง ข้าวก็อยู่ในนา แบบชีวิต slowly slow life แบบบ้านๆเฮาเนาะ หาตึกปลาตึกหยัง
ปลาบ่ได้เลี้ยงไว้
ปลาบ่ได้เลี้ยงปลาธรรมชาติ
น้ำหลายมันก็ธรรมดา
ครับผม บาดอีกแล้ว บาดได้บาดบ่ได้เนาะ ฮะ หลุมเลิกบ่
เดี๋ยวปลาขาวมันนอนอยู่หลุมนี่เนาะ
เตี้ย เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปแทงปลาไหลพี่น้อง แทงเอียนแทงเอียน มาต้มเป็ด ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเขาเรียกว่า ต้องเฮ็ดช้าๆ slow slow พี่น้องคันซั้นปลามันจั่งสิบ่ออก
เอา
ได้บ่ได้ยาขี้ตมบ่
ขาวล้วนขาวล้วน
ฮะขาวล้วน ขี้ตม
ตม ไปต่อ
เดี๋ยวไปต่อพี่น้อง
มีหลายคนตึก
ลัดกันเนาะ
มีผู้เดียวปลามันแล่นได้ มันไขมันมันพี่น้องหากิน
โชคไผโชคมันได้ตึกแหเนาะ ลางมื้อก็หมานลางมื้อก็บ่หมานเนาะ
แม่น
ปลามันอยู่ในน้ำเนาะบ่ฮู้ว่ามันสิติดแหเฮาหรือบ่แหหรือบ่ติด
ยังแหหลุด
อิหยังแหขาดเหรอ
เอาแหหลุด ใส่บ่ แหขาด
เขาเจ้าก็มาหาอยู่หากินพี่น้อง พวกน่ะ ทั้งพุ่นก็มีเด้อพี่น้องเขาเจ้ามาไล่ด่างกัน ทั้งฝากมือตัวหน่อยไปพูนเขาเจ้ามาไล่ด่างกัน เนาะก็ทั้งบ้านตัวหน่อยนี่ล่ะมาเขาเจ้าก็ชวนไปอยู่
ไปก้อนนะบักหลาเดี๋ยวมันได้จังไทยเอา
เออ เขาหน้าปังเขาเจ้างามงามพี่น้อง เขาหน้าปังเขาเจ้า งามขนาด พุ่นน่ะ เขียว สวยงามเลย อือหือ เต็มทงเต็มทาเลยพี่น้อง เก็บบรรยากาศไม่พี่ให้น้องเมือง เดี๋ยวเราจังสิไปกินก้อยปลากันเนาะให้ลุงเวท สังหารก่อน กะสิหลายบาทเติบอยู่ เพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาการ หาพี่น้อง เพราะว่าเป็นป่าธรรมชาติอะนะบ่แม่นป่าเขาเลี้ยงไว้ เดี๋ยวเราจังไปเมือง การเฮ็ด กับข้าวว่าเราสิได้หลายบ่ได้หลายเนาะ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่ล่ะ
ไปก็
ฮะ
ได้อยู่ ยัง
ได้อยู่บ่
เออ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่เพิ่นว่า
ตัดแย่งที่หาตัวอยู่บาด
พูดนะเห็นบ่พี่น้อง เพิ่นอาจสิอยู่ไกลแต่หน่อยซูมเข้าไปให้หาบ่เห็น เอา อ่ะเดี๋ยวจะไปเมืองกัน
เดี๋ยวจะไปเมือง
ตอนเฮ็ดกับข้าวเนาะ
น้ำกินสิได้หลายบ่เดี๋ยวจะไปเมือง
ครับผม